ผมก็เป็นคนหนึ่งฮะที่อยากที่จะทำอาชีพที่ไม่มีใครทำผมรู้สึกว่าผมประทับใจอาชีพนี้มากเพราะเป็นอาชีพที่ประดุจดั่งญาติแต่ไม่ใช่ญาติกูแต่กูก็ต้องเชิญมึงมาซึ่งกูก็ต้องจ้างมึงมาด้วยมาในงานนี้ไม่พอนะฮะวิธีการของเขาเนี่ยผมชอบผมประทับใจมากผมชอบอะไรจากเขาล่ะผมชอบการที่เขาเนี่ยเอาเรื่องราวของแม่ของผมทั้งที่มึงก็ไม่ใช่ญาติกูนะแต่คือมึงรู้เรื่องราวของแม่กูดีมากไม่ว่าจะเป็นตอนที่แพ้ท้องตอนแพ้ท้องเขาก็จะทำท่าให้ดูว่าตอนที่แม่แพ้ท้องเนี่ยแม่ปวดท้องยังไงโอ้ยลูกและผมชอบวิธีการที่เขาจะเลี่ยรายเงินเลี่ยรายเงินจากอะไรครับคือค่าตัวเขาก็ไม่ได้เท่าไหร่หรอกก็หลักพันแต่ไอการที่เขาจะได้เงินเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเลี้ยงกับลูกเลี้ยงกับเมียเขาเนี่ยมันคือการเลี่ยรายแต่ไอการเลี่ยรายเนี่ยแหละครับมันคือสิ่งที่ผมชอบแหมเทคนิคเขาแบบแยบยลมากคือการที่เขาจะสอดแทรกมาว่าสมมุตินะอาราพนาคตอนนี้หมอทำขวัญก็จะได้อารัมภบทเกี่ยวกับแม่ของพ่อนาคว่าตอนที่แม่พ่อนาคเนี่ยปวดท้องแพ้ท้องเป็นอย่างไรตอนนี้แม่เนี่ยแม่แพ้ท้องแล้วกำลังจะไปหาหมอแม่เสียดายไม่มีตังค่ารถแน่ ไม่มีตังค่ารถมึงพูดมาได้ ผมก็พนมมือ ครับ ครับ แหมถ้าจะมีใครใจบุญแหมส่งค่ารถให้แม่พ่อนาคเนี่ยไปโรงพยาบาลหาหมอเมียไปเรียรายเงินได้สักหลายพันหลายพันมากนะคนนี้ก็ให้คนนี้ก็ให้ช่วยเนาะสงสารแหมจะได้มีเงินค่ารถสมทบทุนซื้ออาหารให้แม่พ่อนาคไหมแน่มันเอาอีกดอกหนึ่งพ่อนาคเอ๋ยพ่อนาครู้ไหมว่าตอนที่มารดาของพ่อนาคเกิดมานั้น พ่อนาคกินนมมารดาหรือนมกระป๋อง กระป๋องเนี่ยมันสถานในซวงผมแล้วบอก ผมจะต้องเป็นหมอทำขวัญให้ได้
เกมโชว์สนุกสนุกออกแบบมาเฉพาะคุณ ขนไปทั้งรถ พร้อมทีมงานยืนเดี่ยว สนใจติดต่อได้เลย